กระดูกทับเส้น ยิ่งทำแบบนี้ปวดยิ่งมากขึ้น วันนี้หากคุณอาการปวดหลังปวดหลังแล้วลงขามีการชา มีอาการอ่อนแรง แล้วคุณสงสัยว่าคุณเป็นกระดูกเส้น รักษามาเยอะมากไปกินยาก็แล้ว กายภาพก็แล้ว นวดก็แล้ว ตอกเส้นก็แล้ว บางคนให้ของหมอซัน ฝังเข็มมา สี่ร้อย ครั้ง จากกระดูกมา แปดสิบ ครั้ง อาการยังไม่ดีขึ้น สุดท้ายบางคนต้องไปผ่าตัดครับ สิ่งที่เกิดขึ้นครับ คุณเกิดความกังวล เกิดความไม่สบายใจ เกิดความท้อแท้ ถูกต้องไหมฮะ แล้วคุณก็อยู่กับความรู้สึกแบบนั้นมานานๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือครับ คุณไปเจออะไรครับ อาจจะมีคนมาบอกคุณ คนข้างๆมาบอกคุณว่า เฮ้ย ลองไปรักษาที่นั่นไหม อาการปวดหัวจะหาย คุณก็กลับมาปวดเหมือนเดิม เฮ้ย มันก็คงเป็นอย่างนี้แหละ มันเป็นโรคกรรม มันคงทำอะไรไม่ได้ละ คุณก็ต้องทำใจ คำถามครับ คำปลอบใจแบบนี้ทำให้คุณรู้สึกดีจริงหรือเปล่าครับ ไม่ดีเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าทำแบบนี้ครับ เพราะอาการคุณจะปวดมากขึ้น เพราะฮอร์โมนของความเครียดของคุณครับ มันจะมากขึ้นเมื่อคุณเจอพลังงานลบ หรือคนที่มาแนะนำให้คุณรู้สึกว่าอาการเหมือนจะดีนะ เขาก็เป็นห่วงเขาคุณแหละ เขาก็ไม่ได้ผิดหรอก แต่ว่าเขาทำให้คุณรู้สึกแย่ลงด้วยที่คุณน่ะไม่รู้ตัว ดังนั้นครับ เวลาที่คุณเริ่มมีอาการปวด คุณให้คุณหยุดก่อน แล้วคุณตั้งหลัก แล้วหาวิธีการรักษาที่ถูกต้อง แล้วหาคนที่เขาหายปวดครับ ว่าเขาทำยังไง แล้วคุณไปทำสิ่งนั้น แล้วอาการปวดคุณจะดีขึ้น ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากขนาดไหนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแบบนี้ ไม่อยากพามาหาหมอซัน สวัสดีครับ